ข้อ สี่สิบสอง คำว่าเมเดย์เกี่ยวข้องกับเรื่องใดต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง วันไปรษณีย์สากล ข้อ สอง วันแรงงานแห่งชาติ ข้อ สาม วันขนส่งมวลชน ข้อ สี่ วันแห่งความสามัคคี การที่เขาเรียกวันนี้ว่าวันเมเดย์เพราะว่ามันมาจากอะไรรู้เปล่า น้องรู้จักคำว่าเมภาษาอังกฤษไหม เมภาษาอังกฤษตรงกับเดือนอะไรนะ มีความหมายว่าเดือนพฤษภาคมถูกไหมคะ การที่เขาเรียกว่าเมเดย์เนี่ย เพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย มีวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยที่ใช้แรงงาน ก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย ของทุกปีเลยเขาจะถือว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติถูกไหม ซึ่งวันแรงงานแห่งชาตินี่แหละ เขาเรียกวันนี้ว่าเป็น วันเมเดย์ก็คือนับเอาวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยแหละ เรียกง่ายๆเลยเมเดย์ดูเท่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดถึงว่าวันเมเดย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องใดน้องต้องตอบได้นะว่าวันเมเดย์เนี่ยคือหมายถึงวันแรงงานแห่งชาติต้องตอบข้อ สอง ส่วนข้อ หนึ่ง ข้อ สาม ข้อ สี่ ไม่เกี่ยวข้องกับวันเมเดย์เลยนะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง นะคะ